ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์ เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นของสัปดาห์วันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคมนะครับ เป็นสัปดาห์สั้นๆ สาม วันนะครับ เพราะว่ามีวันหยุดยาวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เรามองว่าถ้าเอาสรุปนะครับ ตลาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อน เราก็จะเห็นว่าเริ่มก็ก็น่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวกลับมาแล้วแหละจากความกังวลโอไมครอนต่างๆเนี่ยก็เริ่มเบาบางและซาลงนะครับ แล้วก็การ realign พอร์ตต่างๆของนักลงทุนก็เริ่มทำกันไปในช่วงนั้นแล้วพอสมควรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าสัปดาห์นี้เราก็มองว่า ข่าวต่างๆเกี่ยวกับโอไมครอนเองเนี่ยก็น่าจะเริ่มซาลงแล้วแหละในแง่ของข่าวที่เป็นเชิงลบนะครับ แต่ว่าเราก็น่าจะเห็นข่าวที่น่าจะออกมาในแง่ของ improvement หรือว่าพัฒนาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาวัคซีนนะครับ หรือว่าความรุนแรงของตัวโอไมครอนเองที่ก็เห็นตามหน้าข่าวบ้างแล้วแหละ แล้วก็งานวิจัยต่างๆออกมาในเบื้องต้นแล้วแหละว่าไอตัวความรุนแรงของโรคมันอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับสายพันธุ์เดิมหรือตัวเดลต้าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแพร่กระจายเร็วอะไรต่างๆ เพราะว่าไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการฉีดวัคซีนที่มีอยู่ทั่วโลกนะที่ฉีดไปแล้วพอสมควรมันก็จะช่วยจำกัดผลกระทบหรือความรุนแรงต่างๆ สุดท้ายเองเนี่ยไอตัวโอไมครอนก็อาจจะ เข้ามาอยู่ในเป็นปรับตัวเข้ามาอยู่กับมนุษย์ก็เป็นเหมือนไวรัสที่จะเป็นท้องถิ่นไวรัสท้องถิ่นอะไรเงี้ยต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นพัฒนาการพวกนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองนะ เราก็ จะเห็นว่ามันเป็นช่วง ฤดูที่เรียกว่าเป็นเหมือน festive หรือฤดูเฉลิมฉลองนะครับ โดยเฉพาะต่างชาติเองเขาก็จะเริ่ม ชะลอการลงทุนไปบ้างแล้วแหละ ในไทยเองเราก็เห็น volume ก็เริ่มจะ drop ลงมาแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่ม Smid Cap กันซะเยอะนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์สัปดาห์นี้เราก็ยังคงเน้นไปที่กลุ่ม Smid Cap นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นเรียกว่าเป็น Quality Earning ตาม Management guidance แล้วก็ Analyst View ที่เราได้มองกันนะครับเป็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการออก paper อัปเดตตรงนั้นไปในส่วนของ Management guidance นะครับ ก็สรุปอีกทีนึงนะครับ ไตรมาสสี่เนี่ยก็มองส่วนใหญ่นะ Management เองหรือผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนก็มองว่ากำไรน่าจะออกมาในทิศทางที่บวกนะครับ เพราะว่าการ unlock down ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีผลเห็น activity หลาย ๆ อย่างที่ improve ได้ชัดนะครับ ก็มองบวกมากกว่าครั้งก่อนที่มีการประชุมในช่วงที่มันอาจจะล็อกดาวน์อยู่นะครับ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง เองก็เช่นกันนะครับ ก็ทิศทางส่วนใหญ่ก็ออกมาในเชิงบวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการบอกว่าตัว bottom ของตัวในแง่ของผลประกอบการก็น่าจะผ่านไปแล้วแหละ แล้วก็ประกอบกับไอตัวโอไมครอนที่มันน่าจะไม่ได้แรงขนาดนั้น หรือไม่ได้ส่งผลกระทบมากมายขนาดนั้นนะก็จะเป็นผลเพื่อยืนอ่าก็จะเป็นเรื่องของการยืนยัน confirm ภาพที่จะบวกในปีหน้า ซึ่งถ้าเราดูในแง่ของ analyst ทำกำไรในปีหน้าเนี่ย เราก็จะเห็นว่าหลายๆ sector นะก็ถือว่าโตไปมากกว่าตัว pre-covid level ละ หลายๆ sector ก็กลับมาใกล้หรือว่าอยู่แถว pre-covid level แล้วมันก็อาจจะมีบาง sector บ้างแหละที่มันอาจจะยังช้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกโรงแรมสายการบินอะไรพวกนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยในภาพรวมก็กลับมาใกล้หรือว่ามากกว่าตัว pre-covid level ละสำหรับในปีหน้านะครับ ทีนี้ กลยุทธ์ประจำสัปดาห์นี้เราก็จะแนะนำให้เลือกหุ้นเป็นในส่วนของ Management guidance ที่เป็นบวก แล้วก็บวกกับธีมต่างๆที่เราได้มีการสรุปเข้าไปนะครับ ก็เป็นหุ้นออกมา สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเรียกว่ากลุ่ม new S curve นะครับ new S curve เนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่า ไม่ว่าจะมีเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเขามีปัจจัยบวกเฉพาะตัวอยู่แล้วจากการทำธุรกิจใหม่ๆ หรือต่อยอดธุรกิจใหม่นะครับ ที่มันจะช่วย mitigate หรือว่าจำกัดผลกระทบด้านลบของราคาหุ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปได้ดีอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสบาย ไอ ไอ จี วาย จี จี นะครับ Leo Triple I ไอ พี แล้วก็ตัว J-Mart นะครับกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น fastest recovery แล้วกัน แล้วก็มีการฟื้นที่ต่อเนื่องนะครับ เป็นกลุ่มที่กำไรฟื้นเร็วและต่อเนื่อง และราคาเนี่ยมันก็อาจจะกลัวตัวโอไมครอนมากเกินไปก็ลงไปอยู่ข้างล่างหรือบางตัวนะ อาจจะขึ้นมาแล้วแต่อาจจะยังไปต่อได้อีกเพิ่งเพิ่งเป็นการเริ่มต้นขึ้นนะครับ กลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว อี ซี แอล ชโย เจ เอ็ม ที เอ็น แคท พี ที ที อี พี แล้วก็ตัว ไอ วี แอล หรือว่าเป็นกลุ่มที่เรียก fastest recovery ก็คือถ้าสมมติว่าผลกระทบต่างๆมันซาหรือมันจบไปกลุ่มพวกนี้มันตัว earning แล้วก็ตัวราคาเนี่ยมันจะ rebound หรือว่า กลับมาเป็นแบบ V-shape recovery ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแสนสิรินะครับตัว ซี เค Stec นะครับ บี อี ซี Work บี ดี เอ็ม เอส บี เอช นะครับแล้วก็อมตะว่านะครับแล้วก็ จี เอฟ พี ที ที เอฟ เอ็ม พวกนี้ต้นนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามกลุ่มสุดท้ายเลยเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มี earning revision conviction หรือมีความมั่นใจมากว่าน่าจะเห็นการปรับ earning นะครับไม่ว่าจะจากของเราและตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว คอม เซเว่น J-Mart นะครับตัวชโย เอส เอ เอส ซี บี K-Bank พวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความมั่นใจในเรื่องนี้กลุ่มสามกลุ่มนี้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่จะเล่นได้ในช่วงที่ตลาดมีภาวะแบบไซด์เวย์แบบนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามอาจจะติดตามในเรื่องของเฟดแล้วกันสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะครับว่าการ ลดวงเงิน คิว อี ต่างๆนะมันจะมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ตลาดคาดไว้แล้วว่าอาจจะลดมากกว่าที่เขาเคยมองไว้เดิมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ยแต่ถ้ามันกลายเป็นว่าตัวเฟดเนี่ยลดแค่ประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญตามที่เขาเคยประกาศไว้ตามเดิมนะมันก็เป็น positive surprise แหละกับตลาดนะครับก็ทำให้ตลาดทั่วโลกก็น่าจะเห็นทิศทางที่เป็นบวกขึ้นก่อนที่จะปิดปีนี้ไปได้นะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามไปนะครับสำหรับหุ้นแนะนำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็มีแนะนำไปสำหรับตัว ซี เอส จี คอม เซเว่น บี แอล เอ นะครับผลตอบแทนเฉลี่ยก็ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าไอตัวเซ็ตที่อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราแนะนำในส่วนของตัว อาร์ ซี แอล สผ.แล้วก็ Global นะครับ อาร์ ซี แอล ก็แนะนำตามในเรื่องของตัวค่าระวางเรือในส่วนของคอนเทนเนอร์ที่ทำ New High หรือ All Time High ไปแล้วเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับก็คิดว่าก็ตัวนี้ตัวหุ้นเองก็น่าจะวิ่งขึ้นไปต่อตาม sentiment นี้นะครับในส่วนของสผ.เราก็มองว่าตัวราคาน้ำมันก็น่าจะนิ่งๆแล้วแหละราคาหุ้นก็ไม่ได้ตอบรับเชิงลบมากขนาดนั้นละก็น่าจะเป็นจังหวะกลับเข้าสะสมในแง่ของตัวราคาแล้วก็ demand ของน้ำมันที่จะ recovery ขึ้นมาในในต้นปีหน้านะครับสำหรับตัว global เองก็เป็น การเล่น head up นะในส่วนของกำไรแล้วก็ indicator ต่างๆในไตรมาสหนึ่งเขาที่จะเป็นบวกอยู่แล้วสำหรับเป็น global ตามปกติปกติเราก็ควรจะสะสมหุ้น global ในช่วงประมาณเวลาอย่างนี้แหละสิ้นปีไว้สำหรับเล่นในเป็นช่วงขาขึ้นของเขาในไตรมาสหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางกลยุทธ์ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรายสัปดาห์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนสัปดาห์นี้นะครับสวัสดีครับ